สวัสดีครับน้องครับ เอาวันเสาร์นะครับตลาด OTC นะครับพี่อัยจะมาเข้าตรงออเดอร์ตรงนี้อีกสักหนึ่งออเดอร์นะครับพี่อัยเข้าไปแล้ว2ออเดอร์นะครับก็ win รวดนะครับแต่ว่าก็ ค่อนข้างที่จะหวาดเสียวนิดนึงเพราะว่ากราฟค่อนข้างที่จะเหวี่ยงนะครับกดตั้งแต่ด้านบนนะครับแต่ว่าลงมาติดด้านล่างแต่ก็ยังโชคดีนะครับก็เพราะว่า ความเป็นปัจจุบันของกราฟมีการลด low ลด high ลงเรื่อยๆแบบนี้นะฮะเห็นไหมครับ นะครับแล้วก็ตรงแท่งนี้นะครับเกิด price action นะครับที่บริเวณแนวเส้น grid นะครับที่บริเวณแนวเส้น grid พี่อัยก็เลยตัดสินใจกดนะครับเมื่อกราฟยกตัวขึ้นไปนะครับแต่ดีดลงมาติดข้างล่างนะครับ Sto ตัด S3 S5 ตัดนะครับจะเข้าอีกหนึ่งออเดอร์ครับน้องครับเช้าวันเสาร์นะครับตลาด OTC นะฮะ เลื่อนดูก่อนนะครับเลื่อนดูก่อนนะ อันไหนไม่ชัดเราก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับ เลือกกราฟที่เราไม่ต้องพยายามที่จะมองเทรนนะครับเปิดมาให้รู้เลยว่าตอนนี้คือเทรนอะไรนะฮะเพื่อความปลอดภัย นะครับพยายามเข้าตามเทรนหลักครับน้องๆครับถ้าเทรนหลักกับความเป็นปัจจุบันของกราฟนะครับมันตรงกัน นะครับก็ สร้างความมั่นใจได้อีกระดับหนึ่งนะครับว่าเปอร์เซ็นต์การชนะของเราจะสูงขึ้น นะครับตอนนี้พี่อัยมองว่าเกิด Divergence นะครับ Divergence นะ เกิด Divergence นะครับเทรนขาขึ้นนะครับ อ๋อ แหมกะจะรอให้ลงมา ที่แนวเส้น grid นะครับ ไม่ลงขึ้นเลยนะฮะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับอันนี้เทรนขาขึ้นนะครับน้องๆดูนะครับเทรนขาขึ้นนะครับชัดเจนนะฮะ แท่งก่อนหน้านะครับเป็นแท่งแรงเทขายนะครับกระชากราคาลงมาแล้วก็เกิด Divergence ทันที กับทุกตำแหน่งเลยนะครับทุกตำแหน่งเลยนะครับแท่งนี้จริงๆแล้วเราต้องเข้า order buy แล้วนะครับแต่พี่อัยช้าไป ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรก็ พี่อัยจะรอเข้า ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวนะครับตรงนี้มีแนวเส้น grid ขวางอยู่ นะครับเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับ อันนี้จะรอเข้า order buy อย่างเดียวนะครับน้อง จะเข้า order buy อย่างเดียวเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าพยายามเข้าตามเทรนหลัก นะครับ จะรอเข้า order buy อย่างเดียว ถ้ายังไม่มีเงื่อนไขก็ยังไม่ต้องเข้าครับรออย่างเดียวนะฮะ รอก่อนนะครับตอนนี้ยังไม่มีจังหวะนะครับพี่อัยใช้เวลาไป สักแป๊บหนึ่งแล้วเนาะนะครับยัง อันนี้เป็นบริเวณแนวต้านเดิมด้วยนะครับ ดูก่อนครับ ดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ มีอาการไหมอะไรยังไงนะครับ พี่อัยกดขึ้นเลยครับ มาครับ ลงมาหาแนวต้านแล้วก็มีแรงซื้อรออยู่บริเวณนี้นะฮะ พี่อัยมองว่าด้วยความเป็นเทรนหลักเป็นเทรนขาขึ้น นะครับ แนวต้านเดิมนะครับ จะเปลี่ยนเป็นแนวรับที่มีความแข็งแรงเป็นพิเศษ นะครับ เพราะฉะนั้นแท่งนี้ดันราคาลงมาแต่ถูกดีดขึ้นไปนะครับ แท่งก่อนหน้านะครับ ดันราคาลงมานะครับ แต่ถูกแรงซื้อดีดขึ้นไปนะครับ พี่อัยมองว่าไม่สามารถผ่านแนวต้านนะครับ ที่เปลี่ยนตัวเองเป็นแนวรับตรงนี้ไปได้นะครับ ก็ กดเข้าออเดอร์ buy ไปนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ แนวต้านเดิมเปลี่ยนเป็นแนวรับนะครับ เทรนขาขึ้นนะครับ มีแท่งยืนยันนะครับ แท่งนี้ยืนยันว่ามีแรงซื้อรออยู่ตรงนี้จริง นะครับ ก็น่าจะ win ไปครับ น้องๆ พี่อัยก็ จะฝากไว้แค่ออเดอร์เดียว ใครสนใจเรียนรู้เทคนิคนะครับ